และข้อที่ หก ครับ เขาจะรวบรวมข้อมูลฐานข้อมูลที่เป็น Big Data เป็นขั้นตอนในการปฏิบัติงานจริงแล้วครับในการหาลูกค้าไปต่างประเทศนั่นคือการหาและคัดเลือกตัวแทนจำหน่ายประจำประเทศ เพราะว่าการที่เราทำสินค้าสินค้าหนึ่งเนี่ยมันก็มีการทำรูปแบบ สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบที่ หนึ่ง คือการทำแบบ บี ทู ซี ก็คือเอาสินค้าของเราไปขายถึงผู้บริโภคโดยตรง กับแบบที่สองครับคือ บี ทู บี นั่นคือเอาสินค้าของเราเนี่ยไปหาตัวแทนจำหน่ายสินค้าในประจำประเทศนั้นๆแล้วให้ตัวแทนจำหน่ายเป็นคนขายสู่ผู้บริโภคอีกทอดหนึ่ง ซึ่งไทยจะพูดในประเด็นของ บี ทู บี นะครับ นั่นคือในประเด็นของการหาลูกค้าหาตัวแทนจำหน่ายประจำประเทศแล้วให้ตัวแทนจำหน่ายประจำประเทศนั้นๆเนี่ยให้เขาเป็นผู้นำสินค้าให้กับเรา แล้วก็เป็นคนที่ขายสินค้าถึงผู้บริโภคแทนเรานั่นเองนะครับ แล้วก็คอยบริหารสินค้าให้กับเราในต่างประเทศ ซึ่งการที่เราจะหาตัวแทนจำหน่ายสินค้าประจำประเทศใน บี ทู บี เนี่ยนะครับ รูปแบบที่หนึ่งครับ คือการที่เราเนี่ยโทรเข้าไปที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหกเก้า ก็คือเบอร์สายตรงของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เราโทรเข้าไปเลยครับ บอกเขาว่าต้องการที่จะส่งออกสินค้า เราจะขอรายชื่อผู้นำเข้าในประเทศนั้นๆหน่อย ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็จะคัดเลือกรายชื่อผู้นำเข้า ซึ่งเขาจะมี contact เขามีข้อมูล Data ตรงนี้อยู่ นี่คือการหาตัวแทนจำหน่ายแบบที่หนึ่งที่สามารถทำได้เลย แล้วก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ และแบบที่สองครับ ตอนนี้มันมีการบริการรูปแบบใหม่ มีเว็บไซต์หนึ่งครับ ชื่อว่าเว็บไซต์ Exim Radar ครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับ เขาจะรวบรวมข้อมูลฐานข้อมูลที่เป็น Big Data ครับสำหรับผู้นำเข้าผู้ส่งออกสินค้าในแต่ละประเทศแบบเรียลไทม์เลย โดยเขาเนี่ยจะไปเอาข้อมูลว่าณขณะนี้ณเวลานี้เลยเนี่ยเรือที่อยู่กลางทะเลมีผู้นำเข้าแต่ละตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยใครเป็นเจ้าของบ้าง เขาบอกลึกแม้กระทั่งว่าในตู้คอนเทนเนอร์ที่เขานำเข้าอยู่ตอนนี้เนี่ยมีจำนวนกี่ตัน แล้วก็มีปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งจะทำให้เรารู้ข้อมูลเลย เราก็สามารถที่จะไปเอาฐานข้อมูลของผู้นำเข้าในประเทศนั้นๆเนี่ยมาใช้แล้วก็ contact ไปได้เลยทันที ซึ่งข้อมูลนี้อัปเดตมันเป็นข้อมูลณปัจจุบันเลยที่สินค้าอยู่ในเรือณตอนนี้เลย เราสามารถที่จะหา contact เหล่านี้ได้จากในเว็บไซต์เหล่านี้ เว็บไซต์นี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าเขามีการทดลองให้ใช้ฟรีด้วยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆลองไปติดต่อกันดู ไทยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ในการหาฐานลูกค้าในต่างประเทศได้ครับ นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของการออกบูธในต่างประเทศ ซึ่งการออกบูธเนี่ยจะมีทั้งการออกบูธหน่วยงานเอกชนสามารถ search ได้ใน Google ต่างๆ หรือแม้กระทั่งจากกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เขาจะมีตารางในการออกบูธเลยว่า แต่ละเดือนเนี่ยแต่ละไตรมาสเนี่ยจะมีการออกบูธในประเทศไหนบ้าง บางบูธก็มีค่าใช้จ่าย บางบูธก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งเราสามารถที่จะ contact หาลูกค้าในต่างประเทศนะครับในการออกบูธในต่างประเทศได้ และข้อที่สี่ครับนั่นคือการหาผ่าน connection ซึ่ง connection ตรงนี้เนี่ยก็มีที่มาจากเพื่อนๆของเรามาจากคนรู้จักของเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักใครเลย เราสามารถติดต่อกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้นะครับ ซึ่งเราสามารถติดต่อเข้าไป matching หาลูกค้านะครับในกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้นั่นเองนะครับ นี่คือรูปแบบและวิธีการในการคัดเลือกหาตัวแทนจำหน่ายที่สามารถใช้ได้จริงและทำได้ทันที มีทั้งแบบเสียเงินและแบบไม่เสียเงินนะครับ